สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับคลิปน้าหนวดโพลนะครับน้าหนวดได้จัดทำโพลขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสาย พี อี นะครับในเรื่องของงานช่อนหรือว่าชะโดอะไรประมาณนี้แหละนะครับน้าหนวดได้ทำโพลเกี่ยวกับว่าส่วนใหญ่เนี่ยนานานักตกปลาทุกคนเนี่ยเลือกใช้สาย พี อี ขนาดไหนนั่นเองนะครับอ่ะนะครับจากกลุ่มตัวอย่าง สองร้อยสามสิบสี่ คนที่น้าหนวดสุ่มมานะครับที่เป็นแฟน Page Facebook สหายฟิชชิ่งเนี่ยนะครับก็ได้ข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยหกอันดับด้วยกันนะครับไปเดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูนะครับว่าหกอันดับนั้นนะครับมีสาย พี ขนาดไหนบ้างที่นานาเลือกใช้กันไปครับผมมาเริ่มที่อันดับที่หกเลยนะครับจากผลสำรวจนะครับบอกว่านะครับมีนานานักตกปลานะครับที่เป็นแฟนเพจเนี่ยเลือกใช้นะครับสาย พี อี สองจุดห้า นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็เป็นสาย พี อี ที่นานานักตกปลาเลือกใช้กันนะครับที่อยู่อันดับที่หกนั่นเองครับต่อกันที่อันดับที่ห้านะครับผลสำรวจบอกว่านะครับ หกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับยกให้สาย พี อี ขนาด ศูนย์จุดแปด นะครับก็มีผลกับการเลือกใช้งานเหมือนกันนะครับสำหรับสาย พี อี นะครับและอันดับที่ห้านี้นะครับขนาด ศูนย์จุดแปด ก็เป็นที่นิยมของนานานักตกปลานั่นเองนะครับอันดับที่สี่นะครับตกเป็นของสาย พี อี ขนาด พี อี สาม นั่นเองนะครับสาย พี อี สาม นั้นถือว่าเป็นสาย พี อี ที่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผลสำรวจบอกว่า เก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับยกให้สาย พี อี สาม เนี่ยแหละนะครับหลายๆคนบอกว่าเอาเน้นชัวร์ๆนะครับเพราะว่าแบบว่าช่อนก็ได้ชะโดก็ดีเอาแบบวัดกันกระเด็นกระดอนไปเลยว่างั้นนะครับมาที่อันดับที่สามนะครับยกให้สาย พี อี เบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับวัยรุ่นนะผลสำรวจบอกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนานานักตกปลานิยมใช้สาย พี อี เบอร์หนึ่งนี่แหละนะครับถึงแม้ว่าจะเล็กนะครับแต่หลายๆคนก็บอกนะครับว่าต่อสายช็อคหน้าให้มันใหญ่หน่อยก็ใช้งานได้แล้วนะครับมาถึงอันดับที่สองนะครับผลสำรวจบอกว่า ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับยกให้สาย พี อี เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับมาอยู่อันดับที่สองนั่นเองนะครับก็ถือว่าได้รับความนิยมจากนานานักตกปลาแฟนเพจเยอะพอสมควรนะครับสำหรับสาย พี อี หนึ่งจุดห้า นี้นะครับจึงทำให้มาอยู่ในอันดับที่สองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นขนาดอยู่ระหว่าง พี อี หนึ่ง กับ พี อี สอง นั่นเองนะครับหลายๆคนก็เลยเลือกใช้ หนึ่งจุดห้า นี่แหละนะครับเหมาะสมและอันดับหนึ่งของเรานะครับในการทำโพลเกี่ยวกับสาย พี อี ครั้งนี้นะครับผลสำรวจบอกว่า สาม สิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับยกให้สาย พี อี เบอร์สองนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่แปลกใจนะครับ พี อี สองเนี่ยตั้งแต่น้าหนวดเข้าวงการมาเนี่ยก็มีนานานักตกปลาเลือกใช้กันเยอะนะครับเพราะว่าช่อนก็ได้ชะโดก็ดีนะครับและน้ำหนักที่รองรับได้ก็สูงพอสมควรนะครับนำไปต่อใช้กับช็อคสักสามสิบปอนด์จนไปถึงห้าสิบปอนด์ยังไงก็เอาอยู่อยู่แล้วนะครับวัยรุ่นจึงส่งผลให้สาย พี อี สองเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งสำหรับสาย พี อี ที่นานานักตกปลาเลือกใช้กันนั่นเองครับเป็นยังไงบ้างครับวัยรุ่นนั่นก็เป็นโพลที่น้าหนวดทำขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้สาย พี อี นั่นเองนะครับเกี่ยวกับงานช่อนหรืองานชะโดทั่วๆไปที่ทุกคนตกกันเนี่ยแหละนะครับก็ผลสำรวจออกมานะครับอันดับหนึ่งก็ต้องยกให้นะครับสำหรับสาย พี อี สองนะครับยอดนิยมนะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วครับว่าจะไปเลือกใช้นะครับถักสี่ถักแปดถักสิบสองนะครับอะไรก็แล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับแล้วแต่กำลังที่จะซื้อแล้วกันนะครับแล้วทุกๆคนล่ะครับคิดเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ใช้สาย พี อี เบอร์อะไรกันบ้างนะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับงานช่อนงานชะโดครอบคลุมทั่วไปนะครับเลือกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นตามงบประมาณของตัวเองเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่กับน้าหนวดโพในคลิปหน้านะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน